สวัสดีค่ะทุกคนจ้ะมื้อนี้ขณะที่อ้ายไปฉีดน้ำพ่นยิงปืนล้างบ้านนะคะ นางก็มาปลูกต้นไม้จ้ะ อยู่ค่ะทุกคน ต้นตะไคร้เนาะ อุ้ย รากตัวนี้เพิ่นกำลังเกิดจ้ะ แต่ว่านางก็จะเอาไว้ตะกอนนะคะ ให้เขาแข็งแรงกว่านี้ก่อนจักหน่อยเนาะ เบิ่งรากต้นนี้เยอะหรือยังคะ นี่ได้มาสองรากแล้วค่ะทุกคน ตะไคร้ นี่ตะไคร้แล้วก็เอามาเสียบไม้จังซี่นะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้นะคะ น้ำเปล่าๆเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตวางข้าง นางทั้งงานปลูกอันนี้จ้า ผักแพวมื้อนี้คือเหี่ยวแท้อีหล่า ผักแพวจ้าทุกคนจ้านี่นางจะมาปลูกอันนี้นะคะ นี่เอ่อ หอมเปรย์ หรือว่าผักชีฝรั่งนะคะ จ้าละ นางเอามาใส่กระถางรวมกันโพดน้ำบ่ถึงกันมันน้ำมันลดเนาะ อุ้ยตรงไหนเอ่ย นี่ค่ะทุกคน นางก็จะใส่ อัน ใส่น้ำไว้นะคะ มันก็จะออกรากแล้วนะจ๊ะแต่ว่าผักแพรวยังบ่ออกรากค่ะ รากยังบ่ขึ้นนะ แต่ว่าที่มันขึ้นมาก็คือตัวนี้จ้ะ นางใส่หลายโพดนะจ๊ะเนาะ นางหยิบเขาบ่อยแหละต้นต้นอันนี้ นางย้ายกระถางเขา มันก็เลย อันนี้แม่จ้ะ มันแน่นเกินไป เออ เดี๋ยวเอาตะไคร้ออกซะก่อนนี่ล่ะกำแพง อย่าเฝ้าตายเด้อ นี่กำลังออกรากค่ะทุกคนงามมากเลย ดูดูรากเขา วิ ตะไคร้นะจ๊ะตะไคร้ หนูจะเอาอันนี้จ้ะเนี่ย แทนที่หนูจะเอาอันนี้ออกเด้แต่ว่าหนูก็ไม่อยากให้มันขาดช่วง หนูเคยเอาออกไปสองรอบแล้วนะคะ มันก็เลยหลุดหลุดอุ้ยนี่ออกรากออกแล้วค่ะทุกคนนี่นี่เมื่อวานนี่ยังบ่มีรากเลย รากขาวๆออกแล้วจ้า เห็นไหมเอ่ย เนี่ยทุกคน ตรงปลายเขานะ นี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ออกมาแล้วค่ะ สมบุกสมบัน เอ้า นี่จ้า รากกำลังขึ้นมานะคะ แต่ว่านั่นก็จะปลูกเขาเลยนะจ้าจะค่อยนั่นเอา จะบ่ให้เขานี่ไปกว่านี้ละ นี่จ้า นี่รากกำลังออก เดี๋ยวนางมาปลูกผัก ผักชีฝรั่งกันนะจ๊ะนางก็ใส่มือเลยจ้าทุกคน ใส่กระถางนี่ไปสกอนนะคะ มันก็จะบ่นั่นมันแห้งเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรากมันหักเนาะ นี่ก็จะปลูกไว้ตรงนี้ โอ้ยอีหล่ากำแพง ห้ามตายนะ หนูปลูกหนูกล้าเบี้ยมันบ่ขึ้นไหมจ้าโอ้หนูกล้าอันมันเล็ดเขานะบ่ขึ้นเนาะจ้าเนาะหนูก็เลยใช้วิธีนี้เอาจ้า นี่ จะรอดก็จะรอดวันนี้แหละ เนาะ จะได้ต้น หอมเปรย์ไว้ใส่กินกับลาบนะคะ ไว้จะใส่ลาบใส่ต้มยำทำแกง ก็สิได้มื้อนี้แหละเนาะจ้ะเนาะ นี่ ต้องคอยทนุถนอมเขาเอาจ้ะ เอาหนูก็ปลูกมาหลายนี่ อีหล่ะ มีจักต้น เออจะมีสำเนีย เอ๊ะกระถางเล็กๆหนูอยู่ฝั่งนู้นค่ะ นะบ่เป็นอย่างโอ้ยเอาเอาออกไม่ออกไม่สนะ เอาเอาเอาอีหล่ะรอดบ่นี่ เอาเอาปลูกไว้นี่สนะ ใส่นี่จะใส่ตรงนี้ จะเละเทะจักหน่อยนะคะทุกคนปลูกมือเดียวมือหนึ่งถือกล้อง ขาตั้งกล้องนั่งอยู่ใส่บุ <laughs> สินะคะเนาะนี่แหละจ้างานอดิเรกเนาะ หลังจากเดี๋ยวสิไปไอ้กำลังล่างสีล่างบ้านเนาะค่ะเนาะล่างตัวบ้านจะทาสี ข้างล่างเนาะจ้าบ้านในทาบ้านในแล้วค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยอุ้ยลืมเอาตะไคร้เบิ่งทอยทุกคนนี่ตะไคร้ นี่ สวยงามมากเลย ต้นมะกรูดนั่งกะกล้าบ่ขึ้นนะคะกล้าจากเมล็ดเขาบ่ขึ้น โอ้ก็เลยเอาตัดกิ่งมาตะบ้าน นั่นแหละตอมอก็เลยตรวจ ถึกตอมอตรวจค่ะทุกคนจ้าก่อนเข้าประเทศอังกฤษ ถือเขาตรวจแล้วผู้บ่าวตรวจ ผมจะไม่อหย่างนะเพิ่นว่า บอกเรื่องตมนะคะเนาะเน้นท้าตมกัน อันผมจะไม่เขียนอะไรลงไป ไม่รายงานคุณชื่อคุณนะวสัน แต่ ผมจะ แค่เตือนเฉยๆว่าซั่นว่า โอ้จ้าโอ้หนูบ่รู้หนูก็ว่าจั่งซี้เนาะหนูบ่รู้ว่าเอาของสดเข้ามาบ่ได้หนูก็บ่รู้แล้วหนูก็ว่าจั่งซี้ล่ะเนาะจ้า เอาก็ว่าแอร์ก็ว่าเอาเข้ามาได้หนูก็เอาเข้ามาตัวหนูก็ว่าจั่งซี้เนาะอย่าไปเชื่อแอร์ว่าซั่นว่า ผู้บ่าวเว้าไปก็ยิ้มไป จะแกล้งเฮาหรือจั่งใดก็บ่รู้ก็กักเฮาไว้หั้นล่ะ บักโดนหนึ่ง ตรวจกระเป๋านั่นตรวจกระเป๋านี่อยู่ หนูก็ตกใจเนาะ ว่าสิเซอร์ไพรส์ผัวก็เลยลืมเลย <laughs> ว่าสิเซอร์ไพรส์อ้ายเอา วิกปลอมไปอะนะใส่วิกไป เลยเซอร์ไพรส์อ้ายถูกตำรวจเรียกซ้ำ ตรวจกระเป๋าบัดทีนี้โอ้ยเก็บแม่นบ่ได้กินผลไม้เนาะเอามาหน่อยๆนึงเก็บแม่นบ่ได้กิน <laughs> ถูกตำตัวมัวตรวจนะคะ นะคะทุกคนชีวิตต่างแดนนี่ดูล่ะ นี่ มันจะเติมน้ำซะอีกค่ะดู นี่จ้ะ น้ำมันลดลงนะคะ น้ำบกหน่อยลงโพด เดี๋ยวจะต้องเติมน้ำอีกเนาะ อันก่อนนั่นที่น้องปลูกตรงนี้ อันตรงนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคนตะไคร้เนาะฟื้นแล้วจากวันแรกที่มาจากกลับมาจากเมืองไทยเนาะเอาเข้าบ้าน สวยงามแล้วค่ะทุกคน ยังบ่ได้แยกเขาเทียจ้า อยากจะปลูกจากสามกอสี่กอไว้ ยามกินมันก็กินสะใจเนาะค่ะเนาะบ่ต้องไปซื้อร้านแขกเขา แพงสองสามต้น แต่ว่าในห้างฝรั่งก็มีอยู่นะคะ ในห้างฝรั่งก็มีอยู่ เขาก็มีขาย แต่ว่าหนูก็บ่อยากเออ อันใด เพราะว่ามันก็บ่ทางที่จะซื้อมา เอ่อ เขาก็มีขายต้นเอ่อถุงน้อยๆเนาะสามสี่ต้นได้อยู่ตะไคร่นะคะ แต่ว่ากับก็บ่อยากซื้อแหมค่ะ ปลูกได้อยู่ก็เลยเอ้าดีเลยนะคะ ก็มีตะไคร้ไปกินสิ่งที่อยากได้ก็คือต้นมะกรูดค่ะทุกคนนางกาบ่ขึ้นนางกาเอ่อเบี้ยบ่ขึ้นเนาะกาจากเมล็ดเขาบ่ขึ้นหนูก็เลยต้องใช้วิธีนี้จ้ะเอากิ่งมา เอากิ่งมาก้อนนั้นนั่นก็พ่อก็เอากิ่งให้เด้วันนี้นั่งลงไปเปิดถุงออกเนาะนั่งเห็นมันกำลังเกิดแตกแตกกิ่งน้อยออกมานะ อันปีก่อนนู้นที่เอามาจากน้ำโอ้บ่แม่นปีนี้แหละ <laughs> เอามาจากน้ำพ่อเนาะค่ะเนาะเอาพ่อเอาให้มาบัดนี้อุตส่าห์กล้าไว้บัดนี้มันอ่ากำลังปงยอดขึ้นมาน้อยๆหนูผัดไปดึงถุงนี่ออก มันก็เลยเหี่ยวแล้วก็ใบก็เลยร่วงไปเลยแหมค่ะเลยตายเลยต้นนั้นบัดทีนี้ชำใหม่จ้ะปักชำใหม่ แต่ว่าอันนู้นน่ะ มันมีรากติดมานำเด้ แต่ว่าอันนี้มีแต่กิ่งซื่อๆเด้อค่ะ มีแต่กิ่งมะกรูดซื่อๆจักสิติดให้หนูบ่หนูก็ลองปักชำเบิ่งนะคะ ถ้ามันขึ้นก็แสดงว่า สุดยอดละ <laughs> นะ นี่นะคะนี่จ้าทุกคนจ้ะมาอัปเดตมื้อนี้มาเล่นของเฮียนน้อยมาเล่นของเฮียนน้อยเล่นนะคะ อันนี้ขอให้ติดนะคะเนี่ยนี่นางก็อันนี้ก็ผักแพรวเดี๋ยวนางก็จะเดี๋ยวไปเติมน้ำอีกจักหน่อยให้เขานี่แล้ว อันนี้มันเป็นอันนั้นไหมคะหนูก็เลยตัดกิ่งออก หนูออกจากต้นนี่แหละเอามาปักชำต้นต้นเก่าเขานะคะต้นเอามาจากเมืองไทย อันนั้นก็ยอดจากอันนี้ไปปักชำอันใหม่ก็ขึ้นก็งามอยู่นะคะ สิ่งที่หนูได้มาใหม่ค่ะทุกคนถึกตมอดาเอาคนผักคนผักผลไม้เข้าประเทศเขา เขาว่าให้ <laughs> เขายะเขาย่านพวกแมลงพวกอย่างสินะที่มันเป็นบ่แม่นของอันนั้นเนาะนั่นนะคะทุกคนนี่อยู่ให้รอดนะจ๊ะอีหนู นี่นะคะ พวกแมลงต่างๆที่เขามานำเครื่องบินอหย่างสินะ เขาบ่อยากให้เขามา โอเค ฉันเตือนเธอเด้อ เธออย่าครั้งหน้าเธออย่าเอาเข้ามาอีกเด้อว่าซั่นโอ้จ้าจ้าหนูบ่เอาเข้ามาแล้วหนูว่าจั่งซี้เนาะ หนูจะเอาเข้ามาแล้วจ้าบัดนี้หนูเอาหยังมาได้สนาวติหนูว่าเนาะ อัน เถียงตำรวจ อันปะนี้เอาบ่แม่นเถียงดอกจ้า ถามเพิ่นถามแบบ <laughs> กวนๆบัดที่นี้เราเลยว่า ก็เอาอันเอาพวกนูดุลว่าซั่นเอานูโอ้พวกเส้นว่าซั่นนะ โอ้สนุกก็สิให้ฉันกินแต่เส้นซั่นบ่เนาะนั่นนะคะ ทุกคนนางเอามาอัปเดตสวนน้อยๆสู่เบิ่งนะคะ นั่นก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามแล้วก็รับชมจ้ะทุกคนจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะนางบ่มีแต่บักพริกกินนะคะ ทุกคนซื้อบักพริกเข้ามาเอานะซื้อต้นบักพริกหน่อยเข้ามาต้นนั่นนะคะ แต่ว่านั่งก็ได้มาอยู่ แต่ว่าจากเมืองไทยก็หมดแล้วค่ะ ทุกคนนั่งกระเป๋านั่งเต็มนั่งได้มาอย่างละเล็กละน้อยเนาะอันละเล็กกระจุกกระจิกอันละกำสองกำทำอันละขีดสองขีดสามขีดก็ว่าไปเนาะจ้ะเนาะบัดทีนี้มันก็กินบักพริกเก่งนะคะก็หมดแล้วอ้ายฉีดน้ำหน้าบ้านแล้วก็ทุกคนจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาอัปเดตสวนน้อยๆซื่อๆว่าอยู่รอดจังใดเฮ็ดจังใดให้อยู่รอดมีผักกินนะคะน้องบ่มีแต่บักพริกกินเนาะนั่นก็สิได้ซื้อบักพริกเอาจ้าไปร้านแขกยามใดก็ได้ซื้อมาทีละถุงใหญ่ๆแล้วก็มาอัดใส่ช่องแข็งไว้นะคะ อันซื้อบักฮุ่งมาแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้มีเวลาตำอยู่จ้าได้ซื้อมาได้สามสี่มื้อแล้วบ่แม่นเหี่ยวแล้วบ่ปานนี้เนาะเบิ่งดอกผักอีตู่ค่ะทุกคน สวยงามน่ารักมากเลย ตะมุตะมิมากเลยถ่ายให้ดูงามงามจ้ะ งามเนาะ ดอกผักอีตู่จ้า ดอกแมงลัก ภาพสวยๆ ดอกไม้หาชมยากนะคะเนี่ยว่าเขาดอกเล็กมากเลย สวยงามมาก ไปแล้วค่ะทุกคนจ้า สวัสดีค่ะ